pH7.14 ช่องเล่านิยาย วันนี้ขอนำเสนอเรื่องทะลุมิติมาทั้งที แต่ต้องมาเป็นเมียหัวหน้าเผ่ากินคน Green Kirk Area Story by คนสองราศีตอน Area ห้าสิบหก ความถูกต้องที่สมควรพึงจะมี
คำเตือน นิยายเรื่องนี้สร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน ซึ่งเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละคร สถานที่ เหตุการณ์ พฤติกรรมการกระทำ การใช้ความรุนแรง การใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมของตัวละคร เรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องสมมติทั้งสิ้น จึงไม่ควรใช้เป็นเยี่ยงอย่าง ผู้เขียนไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง และการกระทำที่ไม่ถูกไม่ควร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง Trigger Warning เรื่องนี้มีคำหยาบคาย ความรุนแรง เลือด การทำร้ายร่างกาย การสูญเสียของตัวละคร มีการบรรยายฉากเลิฟซีน และการค้ามนุษย์ หากผู้ฟังมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม
น้ำค้างผู้ที่ได้รู้คำตอบชัดเจนแล้วว่าภาพในความฝันของตนเองนั้นมันไม่ใช่ความฝันแต่มันดันเป็นเรื่องจริงที่ตัวเองได้ทะลุมิติข้ามห้วงเวลาไปจนได้ไปพบเจอกับพวกชาวชนเผ่าพวกนั้น น้ำค้างเมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอดูดิตายขอบตาแกดำปิดปีอย่างกับแพนด้าแน่สาวน้อยในร้านกาแฟคาเฟ่เอ่ยทักขึ้นด้วยความแปลกใจกับสภาพคนตรงหน้า อ๋อ พอดีนอนไม่ค่อยหลับนะ <laughs> ใบหน้านอนไม่เต็มอิ่มยกยิ้มจืดเจือนกลับไปให้เด็กสาวพนักงานร้านด้วยกัน มัวแต่ห่วงเล่นเกมมาดี หรือว่ามัวแต่คุยกับสาวกันแน่ น้ำเสียงกระเซ้าเย้าแหย่ยังคงเอ่ยแซวออกมาไม่หยุดหย่อน ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ น้ำค้างทำท่าแยกเขี้ยวใส่เด็กสาวพนักงานที่ค่อนข้างจะสนิทสนมกันดี จ้าจ้าเชื่อก็ได้ เด็กสาวยังคงยกยิ้มอย่างไม่เชื่อทั้งที่บอกว่าเชื่อไปอย่างนั้นแหละก่อนทั้งคู่จะหันแยกย้ายไปจัดของหน้าตู้เบเกอรี่ต่อโทรทัศน์จอแบนไซส์ยักษ์แบบชนิดที่ว่าดูได้ทั้งร้านถูกเปิดขึ้นและปล่อยให้ปรากฏเป็นช่องสารคดีตามที่ได้ตั้งระบบเอาไว้ตั้งแต่แรกสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ไอซ์คุงจะพาไปเที่ยวชุมชนย่านของชาวชนเผ่าที่มีวิธีการเดินทางไปนั้นแสนจะยากมากๆแต่มีสิ่งหนึ่งที่ไอซ์อยากจองไปสัมผัสดูด้วยตนเองไอซ์เลยต้องพยายามดันด้นหาวิธีไปจนได้อะครับ นี่นะครับก่อนอื่นเลยไอซ์ก็ได้ลองค้นหาข้อมูลแบบว่า ตาแทบแตกเพราะชาวชนเผ่ากลุ่มนี้เขาจะอยู่บนพื้นที่และเส้นทางที่เหมือนกับว่าตัดขาดจากแผ่นดินโลกของเรายังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ กว่าไอซ์จะหาสายการบินที่ไปยังพื้นที่แห่งนี้ได้นะก็ว่ายากแล้วใช่ไหมล่ะครับยังยังครับสิ่งที่ยากกว่านั้นก็คือไอซ์กว่าจะติดต่อหาไกด์ให้พาไปที่ชนเผ่าแห่งนี้ได้ ยากซะยิ่งกว่า มันสุดแสนจะลำบากมากเลยล่ะครับและเผ่าที่ไอซ์จะไปเยือนกันนะครับเนี่ยรับรองเลยว่าบนโลกนี้ยังไม่เคยมีใครไปเหยียบมาก่อนแน่นอน เพราะว่าชนเผ่าแห่งนี้เพิ่งจะเปิดรับน้องท่องเที่ยวมาได้ไม่นานนี่เองครับ เหมือนเป็นจังหวะที่ดีของไอซ์มากๆเลย ผมว่าเผ่านี้เพื่อนๆคงไม่เคยได้ยินชื่อกันมาก่อนแน่นอนอ่ะอ่ะทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นไอซ์เฉลยแล้วละกันครับ ชนเผ่านี้พวกเขานั้นมีชื่อว่าเผ่ามูล ฟังเพลงเกาหลีมันๆกันดีกว่า เปิดช่องดูแต่สารคดีอะไรเนี่ยน้ำค้าง น้ำเสียงใสของรุ่นพี่ที่พูดขึ้นมา หลังจากเธอกดเปลี่ยนหน้าจอไปเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวพี่บี ค้างขอดูก่อนดิพี่ อีกแป๊บเดียวก็ได้ ใบหน้าที่จดจ้องหน้าทีวีจอแบนอย่างเอาเป็นเอาตาย ต้องหันควับไปมองคนที่กล้าเปลี่ยนช่องในช่วงจังหวะกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มแบบพอดีแบบนั้นอีก พอเลยเราน่ะ เร่งมือเขาเหอะ ลูกค้าจะเข้าแล้ว เดี๋ยวคุณขุนพลก็มาละ เพลงไม่เปิด โดนบ่นหูชาอีกอะ พนักงานสาวสวยพี่ใหญ่ของร้าน โบกมือทำเป็นให้ยอมเลิกราสายตาเว้าวอนเสียเถอะ เพราะถึงอย่างไรเสีย เธอก็ไม่ยอมใจอ่อนเปลี่ยนช่องกลับคืนให้กับคนทำท่าทางน่ารักใส่กันอยู่อย่างแน่นอน น้ำค้างจ้องจอยักษ์ที่ถูกเปลี่ยนรายการหนีไปแล้ว จนตอนนี้มันได้กลายเป็นช่องที่ฉายแต่เพลงเคป๊อปตามสไตล์ที่เจ้าของร้านชื่นชอบไปเรียบร้อย น้ำค้างถึงกับยู่ปากเมื่อทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ ช่องที่น้ำค้างได้ดูคุณไอซ์พาเที่ยวชนเผ่าเมื่อครู่ มันมีในเคเบิลทีวีด้วยนะสิ สงสัยคืนนี้อาจจะต้องลองแวะเข้าไปในร้านอินเทอร์เน็ตก่อนกลับห้องเช่าอีกแล้ว คอยดูเหอะ ถ้าได้เงินมรดกมานะ สิ่งแรกที่จะซื้อก็คือมือถือเครื่องใหม่โดยด่วนเลย เนื่องจากสมาร์ทโฟนเครื่องเก่าของน้ำค้างนั้นได้แตกพังยับเยินไปพร้อมกับเจ้าของร่าง ซึ่งได้ร่วงหล่นตกท่อลงไปนอนแอ้งแม้งพร้อมกันในค่ำคืนวันเกิดเหตุชุลมุนวันนั้นแหละ และอย่างที่สอง เจ้าตัวก็ไปเล็งดูไว้แน่นอนแล้วว่า จะต้องเป็นคอมพิวเตอร์จอใหญ่มหึมา กับจอทีวียักษ์ พร้อมกับติด Wi-Fi เอาไว้แบบให้เน็ตพุ่งแรงเต็ม speed กันไปเลย จะได้ไม่ต้องมาง้อขอดูของใครอีก วันทั้งวันลูกค้าเข้าร้านคาเฟ่จนพนักงานทุกคน พากันเดินหัวหมุน ตั้งแต่ร้านเปิด กระทั่งเวลาร้านปิด กว่าจะได้เลิกงานจากร้านคาเฟ่ คนที่อ่อนล้าพักผ่อนไม่เพียงพออยู่ก่อนแล้ว ซ้ำยังต้องยิงยาวทำงานทั้งวันจนครบสิบชั่วโมง ทว่าเจ้าของร่างอิดโรยกลับยอมฝืนบังคับสังขารของตน ให้เดินพุ่งตัวเข้าไปในร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ให้ได้ เพื่อจะได้
คลาย
สงสัยภายในใจเมื่อช่วงกลางวันกับรายการของคุณไอซ์คุงอยู่ดี น้ำค้างได้จองเวลาใช้บริการเอาไว้หลายชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้น้ำค้างกะจะยอมทุ่มทุนในการเข้าร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แบบแพงๆเพื่อความเป็นส่วนตัวด้วย ประจวบเหมาะพอดีกับร้านเน็ตคาเฟ่แห่งนี้ มีคอกกั้นห้องสูงเลยเหนือหัวขึ้นมาปิดบังให้ด้วย ซึ่งดูจะเป็นส่วนตัวดีมาก แถมยังมีบริการอาหารและเครื่องดื่ม เอาไว้ให้บริการกับลูกค้า ซึ่งดูคุ้มค่ามากยิ่งเข้าไปอีก น้ำค้างจัดการทำมาม่าคัพ ใส่น้ำร้อน แล้วถือน้ำติดมือมาด้วย สองมือที่ถือของกิน เดินถือผ่านคอกกั้นอาณาบริเวณห้องส่วนตัวของใครของมันเรียบร้อยดีแล้ว นิ้วเรียวเริ่มทำการสืบค้นชื่อรายการที่ดูค้างเอาไว้เมื่อช่วงสายในทันที น้ำค้างจำชื่อรายการไม่ได้ จึงต้องลอง search ชื่อพิธีกรของรายการเป็นอันดับแรกก่อนเลย กว่าจะค้นหาเจอชื่อคนไอซ์ที่เป็นผู้ดำเนินรายการ ท่องเที่ยวกับไอซ์สึคุงไปที่ไหนก็ไม่รู้ น้ำค้างก็เกือบจะตาถลนอยู่ล้อมล่อแล้ว พอได้เจอสมดังใจเข้าเสียที น้ำค้างเกิดอาการดีใจ จึงได้เวลาคีบเส้นมาม่าในถ้วยครับ ซึ่งมันอืดพองจนดูไม่น่ากินแล้ว แต่กลับต้องยอมโซยเข้าปากได้เสียที มือเล็กๆ คอยไล่ดูแต่ละ อี พี ที่ปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอ จนกระทั่งเจอเข้ากับตอนที่ดูค้างเอาไว้ตั้งแต่ที่ร้านคาเฟ่ตอนช่วงสายนั่นเอง แต่ดันถูกพี่บีกดย้ายช่องกันไปต่อหน้าต่อตานั่นแหละ น้ำค้างที่รู้สึกดีใจจนเนื้อเต้น ราวกับว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ไม่ปาน เจ้าตัวถึงกับมือสั่นจนต้องรีบกดเข้าไปดูในทันที ทว่าทางช่องกลับขึ้นว่า error ทำเอาน้ำค้างต้องกด refresh อยู่หลายต่อหลายรอบเลย จนเจ้าตัวอดไม่ได้ที่จะลองชะเง้อชะแง้มองดูว่าอินเทอร์เน็ตของร้านพังหรือเปล่า กระทั่งเกือบจะลุกพรวดพราดออกไปโวยวายใส่ที่หน้าเคาน์เตอร์อยู่แล้วเชียว ค่าเช่ารายชั่วโมงก็แสนจะแพง แต่อินเทอร์เน็ตกลับห่วยแตกขนาดนี้ มันไม่ได้ปะวะ แต่ก่อนที่คนขอบตาดำจะหัวเสียแล้วทำท่าทางปึงปังลุกออกจากที่นั่งไป ก็ได้มีรายเด้งเข้ามาขัดจังหวะกันเอาไว้ได้ทันเสียก่อน หน้าจอปรากฏขึ้นชื่อว่าน้ำฝน น้ำค้าง เพื่อนฝนบอกว่าเผ่าเรดเมเปิลมีอยู่จริงนะ หัวหน้าเผ่าชื่ออาว ตามที่เว็บเพจลงไว้เลย คนที่ดันได้สบเห็นข้อความเด้งขึ้นมาบนหน้าจอ ทำให้คนหัวเสียจำต้องรีบหย่อนก้นนั่งลงบนเก้าอี้โซฟาตัวนิ่มดังเดิมทันที น้ำค้างรีบเปลี่ยนเป้าหมายกดเข้าไปยังกล่องข้อความในอีเมลด้วยความรุ้นระทึกแทน เรียนคุณน้ำค้าง ทางทีมงานของเราได้รับข้อความจากคุณเรียบร้อยแล้ว หากคุณน้ำค้างต้องการที่จะฝากข้อความดังที่ได้แจ้งเอาไว้ข้างต้น ซึ่งทางทีมงานกับทีมนักวิจัยของเรามีแผนที่จะไปกับเผ่าเรดเมเปิลในช่วงวันที่ สิบถึงสิบห้า เดือนหน้าเช่นกัน ทางเราจะขอนำข้อความของคุณไปแจ้งให้กับหัวหน้าเผ่าโดยทันที ด้วยความนับถือ มิสเตอร์บราวน์ซี ฝ่ามือเล็กยกขึ้นมาอุดปากในทันทีพร้อมกับน้ำตาปิ่มร้นออกมานอกขอบตา ราวกับว่าเรื่องปาฏิหาริย์ได้บังเกิดขึ้นอีกครั้งแล้ว กระทั่งน้ำค้างได้ลองรีเฟรชหน้าจอคอมใหม่อีกหลายครั้งและเริ่มเปิดดูคลิปของคุณไอซ์คุงที่ได้เริ่มต้นตั้งแต่การเล่าเท้าความเป็นมาของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติกระทั่งได้ลองไปพบปะกับผู้คนพวกชาวชนเผ่าจากนั้นคุณไอซ์จึงได้เริ่มศึกษาและเรียนรู้เรื่องราวของความแตกต่างกันทางด้านภาษาวัฒนธรรมที่เก่าแก่รวมไปถึงเรื่องของการใช้วิถีชีวิตท่ามกลางธรรมชาติที่น่าสนใจแถมการเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆยังต้องหาวิธีไปเยือนได้แบบยากลำบากแสนเข็ญอยู่มากจึงไม่ค่อยเป็นที่นิยมในแหล่งการท่องเที่ยวสักเท่าไหร่นัก คุณไอซ์จึงได้เกิดแนวคิดที่จะเป็นผู้ริเริ่มสำหรับนักท่องเที่ยวสายอนุรักษ์กับการท่องเที่ยวเช่นนี้ขึ้นมาเริ่มต้นจากการเป็นท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบธรรมดาจนได้ขยับมาเป็นนักท่องเที่ยวที่สามารถไปใช้ชีวิตดำรงอยู่กับชาวชนเผ่าได้อย่างน่าสนใจแทน หนู ดวงตากลมติดขอบตาดำที่ค่อยๆสลึมสลือเปิดเปลือกตาขึ้นมาครั้งแรกเกิดความเริกรักเล็กน้อยก่อนจะจ้องมองไปทางต้นเสียงในทันทีถึงได้สบเห็นเข้ากับใบหน้าของป้าแม่บ้านซึ่งเธอกำลังเข้ามาทำความสะอาดในห้องใกล้เคียงกันทันที หนูเช้าแล้วลูกไม่ไปเรียนหรือลูกป้าแก่ได้ชะโงกหน้าเข้ามาปลุกเรียกกันอยู่ทำเอาน้ำค้างที่เพิ่งจะสะดุ้งตื่นราวกับถูกกระชากวิญญาณที่ได้กำลังล่องลอยไปกับความฝันให้แวบกลับมาเข้าร่างโดยด่วนเฉยเลยสายแล้วนะลูกน้ำค้างสะดุ้งเฮือกในทันทีที่ถูกบอกกล่าวตามออกมาด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเป็นห่วงกันอีกครั้งเชี่ยแล้วขอบคุณนะป้าน้ำค้างร้อนรนรีบปิดเว็บบนหน้าจอคอมลงทันทีพร้อมกับพุ่งตัวพรวดออกจากห้องคาเฟ่เจ้าตัวรุกลี้ลุกลนไปจ่ายค่าปรับรายชั่วโมงที่มันดูจะเกินเวลาเพิ่มเข้าไปมากโขซึ่งไม่รู้ว่าดันเผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่กันทั้งที่ยังดูคลิปของคุณไอซ์สึกค้างไว้แบบที่ยังดำเนินเรื่องไปไม่ถึงไหนเลยด้วยซ้ำแม่งเอ้ยสงสัยคืนนี้คงต้องมาใช้บริการพร้อมกับกาแฟแก้วโตๆแล้วล่ะน้ำเปล่ากับโคลาแบบเมื่อคืนคงเอาไม่อยู่มันเลยผิดพลาดใหญ่หลวงแบบนี้เลย คนหาวอตเดินเข้ามาร้านกาแฟสิ่งแรกคือการได้สบตาเข้ากับพี่บีเธอดูมีใบหน้าเศร้าหมองกับดวงตาหมองคล้ำติดบวมช้ำจนทำเอาน้ำค้างอดที่จะไม่เอ่ยปากทักท้วงออกไปถามด้วยความเป็นห่วงไม่ได้เลยทว่ายังไม่ทันจะได้เอ่ยปากทักทายและจะอ้าปากขอโทษที่ตนมาเข้างานสายออกไป กลับกลายเป็นพี่บีเสียเองเธอดันปล่อยโฮเสียงดังลั่นออกมาใส่กันเสียก่อนทำเอาน้ำค้างที่กำลังควานหาชุดกันเปื้อนมาใส่ต้องรีบนั่งยองลงไปปลอบลูบแผ่นหลังให้กับพี่บีผู้ที่นั่งกอดด้ามไม้ม็อบร้องไห้ออกมาอย่างหนักเสียแล้วหลังจากที่ได้ฟังรุ่นพี่สะอึกสะอื้นร่ำไห้เราความเป็นมาออกมาให้น้ำค้างได้ฟังกันจึงได้ความว่าพี่บีจับได้ว่าสามีของพี่บีนอกใจทั้งที่มีลูกด้วยกันแล้วแท้ๆอีกทั้งประโยคเสียใจที่เสมือนกับว่าคิดมาว่าตัวเองดีไม่พอจนคนฟังถึงกับต้องหดหู่ตามไปด้วยแบบนี้พี่ผิดอะไรหรอน้ำค้าง พี่ไม่ดีพอใช่ไหมพี่แย่ขนาดนั้นเลยหรอ น้ำค้างแทบอยากจะร้องไห้ตามออกมาด้วยซะให้รู้แล้วรู้รอดเพราะว่าน้ำค้างเองนั้นก็ไม่รู้จะปลอบใจคนเสียใจตรงหน้าอย่างไรดีมีหนำซ้ำเรื่องราวของพี่บีนั้นกลับทำให้น้ำค้างถึงกับต้องรู้สึกหน้าชาตามไปด้วยเลยราวกับว่ากำลังถูกกลด่าไปด้วยไกลๆว่าคนที่นอกกายนอกใจคู่ชีวิตของตัวเองก็มีแต่คนหน้าด้านเท่านั้นแหละที่มักจะชอบแย่งของรักของคนอื่นมา มันสนุกนักเหรอสะใจนักใช่ไหมที่แย่งของคนอื่นไม่ได้นะ คนที่นั่งฟังอยู่ถึงกับต้องสะอึกปวดร้าวอยู่ภายในอกเช่นกันประโยคด่าทอตัดพ้อสารพัดของพี่บีพลอยทำให้น้ำค้างถึงกับวนเวียนคิดทบทวนอยู่ภายในหัวแทบจะเป็นบ้าตามไปด้วยเลยวันนี้วันทั้งวันน้ำค้างเอาแต่ทบทวนคิดถึงเรื่องราวของพี่บีในขณะนี้ระหว่างที่น้ำค้างคิดทบทวนเรื่องราวของพี่บีอยู่นั้นก็ได้ลากขาเดินเอื่อยเฉื่อยกลับมาบ้านทำให้คนที่เดินคิดมาตลอดทางจนดูจิตใจล่องลอยกระทั่งเจ้าตัวได้มาหยุดยืนอยู่บริเวณท่อเจ้าปัญหาซึ่งในตอนนี้มันถูกฉาบปิดฝาสนิทลงไปเรียบร้อยดีแล้วซึ่งบริเวณพื้นที่ตรงนี้ราวกับว่ามันไม่เคยผิดปกติมาก่อนเลยด้วยซ้ำเป็นไปตามแบบที่ป้าถิ่นเคยไปดำเนินแจ้งเรื่องเอาไว้กับทางรัฐก่อนหน้านี้มาด้วยในระหว่างที่น้ำค้างนั้นต้องนอนหลับเป็นตายแบบไม่ยอมลืมตาตื่นขึ้นมาเกือบปีพอดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นจึงกลายเป็นน้ำค้างที่โชคร้ายเสียเองจึงไม่ได้รับการเยียวยาอะไรกลับมาให้ด้วยเพราะแค่ทำให้เหมือนกับน้ำค้างนั้นดวงซวยเองที่ดันเดินไม่ดูตาม้าตาเรือจนเจ้าตัวตกลงไปในท่อที่ไม่มีไม้กั้นไม่มีฝาปิดตรงนี้ซะด้วยซ้ำเวลานี้น้ำค้างเลยปล่อยเบลอกับทุกสิ่งแทนเพราะช่วงที่ทำใจยังไม่ได้แล้วเอาแต่โหยหาคนฟากฝั่งนั้นน้ำค้างเคยเผลอคิดด้วยซ้ำว่าหากลองกระโดดลงไปในท่อนี้อีกสักครั้งอาจจะทะลุมิติกลับไปยังเผ่า Green Kirk ก็เป็นได้ แต่ในเมื่อตอนนี้ถนนเส้นนี้มันก็ได้กลายเป็นถนนที่เรียบกริบฝาท่อถูกฉาบปิดสนิทเรียบร้อยดีแล้ว ก็ช่างแม่งเหอะ บางทีก็ตลกดีนะ ถนนเส้นนี้ทำไม่เสร็จมาตั้ง สองสาม ปี แต่พอน้ำค้างตกลงไปแล้วหลับเป็นตาย ก็ยังไม่มีใครมารับผิดชอบด้วยอีก แต่ทว่ายังโชคดีที่ว่าพอเคสน่าเวทนาแบบน้ำค้างเกิดขึ้นเช่นนี้ กระทั่งคนช่วยกันแห่แชร์อาการของน้ำค้าง บวกกับหลังจากที่ได้มีช่องสื่อหลายช่องมาช่วยกันประโคมออกข่าว จนได้กลายเป็นข่าวที่โด่งดังอยู่ช่วงหนึ่ง ประจวบกับมีบุคคลสืบไปสืบมาน้ำค้าง ดันกลายเป็นคนนามสกุลดังเสียด้วยอีก จนถึงกับมีเจ้าหน้าที่เร่งรีบติดต่อกับทางทนายของตระกูลมาเองเลย น้ำค้างจึงเพิ่งจะได้รับการเยียวยาตอบแทนมานั่นเอง และในท้ายที่สุดถนนเส้นนี้ก็สามารถเสร็จสมบูรณ์ไปในตัวด้วยเลย ถือเสียว่าเป็นเคสอุบัติเหตุอันดูเหมือนกับเป็นเรื่องน่าขบขัน แต่มันดันกลายเป็นเรื่องตลกร้ายของตนเองเสีย น้ำค้างก็จึงถือเสียว่าได้ทำคุณประโยชน์แก่คนที่ต้องใช้ถนนเส้นนี้ร่วมกันไปเลยก็แล้วกัน <laughs> คนที่ดูเหม่อลอยยืนแค่นยิ้มนานนับสิบนาทีก่อนจะยอมผละตัวออกมาจากบริเวณนั้น จนกระทั่งสองขาพาเดินกลับมาถึงห้องเช่าหลังโทรม โดยที่น้ำค้างไม่ได้แวะพักร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ในแบบที่มาดมั่นตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยสักนิด หลังจากได้เห็นสภาพอันน่าสงสารของพี่บีที่สามีของเธอดันปันใจให้กับผู้หญิงคนอื่น พี่บีดูทรมานเสียจนน่าสงสารเสียเหลือเกิน คนไม่มีกระจิตกระใจเหลือแล้ว ก็ย่อมไม่ได้มีความรู้สึกกระเฮี้ยนกระหือรือ หรือต้องการที่จะรับรู้ข้อมูลของชาวชนเผ่าอีกต่อไปแล้ว ก็นั่นสินะ แม้จะอยากกลับไปที่นั่นขนาดไหนก็ตาม แม้จะยังรู้สึกคิดถึงซามูขนาดไหนก็ตาม แต่ซามูก็ดันมีลูกมีเมียที่เป็นคู่ครองของชีวิต เป็นครอบครัวที่ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์อยู่ก่อนแล้ว และที่เราถูกส่งกลับมายังโลกปัจจุบันแห่งนี้ ในพื้นที่ที่ตัวเองควรจะอยู่ เพราะที่แห่งนั้นมันไม่มีพื้นที่เหลือสำหรับเราแล้วซะหน่อย ถูกต้องแล้วล่ะ ที่เราต้องร้องขอกลับมาอยู่ในที่ของเรา ถูกต้องแล้วล่ะ ที่หนีออกมา ถูกต้องแล้วล่ะ ที่ไม่ต้องไปแย่งสามีของใคร ถูกต้องแล้วล่ะ ที่ไม่ทำให้ครอบครัวสุขสันต์ของพวกเขาต้องแตกแยกกัน ถูกต้องแล้วล่ะ ที่ไม่ได้พรากรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะของบายูมา ยิ่งเวลาที่บายูได้รับความรักและความอบอุ่นทั้งพ่อและแม่ช่างดีจะตายไป ถูกต้องแล้วล่ะน้ำค้าง เราเองก็ควรที่จะเลิกดั้นด้นแสวงหาลู่ทางกลับไปยังพื้นที่ที่ Green Kirk แห่งนั้นสักทีเถอะ ใช้ชีวิตของเราในที่แห่งนี้ทำแบบนี้ก็ถูกต้องแล้วล่ะน้ำค้าง ปล่อยให้มันเป็นเพียงแค่ความทรงจำที่ดีในชีวิตต่อไปก็เพียงพอแล้ว ขอบคุณนะซามู ขอบคุณที่ดูแลปกป้องกันอย่างดีในตอนที่ได้อยู่ด้วยกัน ขอให้มีความสุขกับชีวิตที่เพียบพร้อมมากๆเลยนะ ซามู ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่อง พี เอส เจ็ดจุดหนึ่งสี่ เล่านิยาย อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ แล้วพบกันตอนหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ